สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราจะมา คุยกันเรื่องของหัวข้อที่ 2.2 นะคะ เรื่องของข้อมูลการจัดการด้านความยั่งยืนในมิติสิ่งแวดล้อมนะคะ ท่านจริงๆเนี่ยท่านทราบดีอยู่แล้วว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นกับธุรกิจเนี่ย มีเกิดขึ้นมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้พลังงานนะคะที่ใช้แล้วหมดลงไปนะคะเรื่องของปัญหาน้ำเรื่องของปัญหาขยะของเสียรวมถึงเรื่องของปัญหา climate change ต่างๆนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยล้วนแต่ส่งผลกระทบกับการดำเนินธุรกิจทั้งสิ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นในเชิงของความเสี่ยงหรือโอกาสนะคะ ถ้าเกิดเรามองปัญหาสิ่งแวดล้อมในเชิงความเสี่ยงนะคะมันก็จะกระทบกับเรื่องของการขาดแคลนทรัพยากร การขาดแคลนวัตถุดิบนะคะมี ปัญหากระทบต่อการขนส่งบริการและก็สินค้าของตัว บริษัทนะคะหรือว่าถ้าเรามองประเด็นด้านสิ่งแวดล้อมในเชิงโอกาสเนี่ยอย่างที่เราทราบนะคะ บางครั้งบางธุรกิจก็ได้โอกาสในการสร้างธุรกิจใหม่นะคะในการคิดค้นนวัตกรรมในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นด้านสิ่งแวดล้อมนะคะเพราะฉะนั้นใน มุมของสิ่งแวดล้อมบางครั้งก็เป็นโอกาสในการดำเนินธุรกิจด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นประโยชน์ในการที่ท่าน ตัวธุรกิจเนี่ยนะคะได้ วิเคราะห์นะคะได้นำประเด็นด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะคะมา integrate ในกระบวนการดำเนินธุรกิจเนี่ยจะทำให้ท่านเห็นโอกาสและความเสี่ยงมันตัวธุรกิจก็จะได้จัดการการดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับในการรายงาน ตัวหัวข้อนี้นะคะเรื่องของนโยบายแล้วก็แนวปฏิบัติด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ จากที่หน้าจอที่ท่านเห็นนะคะการรายงานข้อมูลเรื่องของนโยบายเนี่ยอยากให้ท่าน เปิดเผยข้อมูลเพื่อที่จะสะท้อนให้เห็นว่าตัวธุรกิจเนี่ยมีการจัดหาแล้วก็ใช้ทรัพยากรเนี่ยอย่างมีประสิทธิภาพนะคะอย่างคุ้มค่านะคะเพราะว่าทรัพยากรเนี่ยเป็นต้นทุนของธุรกิจนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะอีกด้านหนึ่งก็คืออยากให้ ท่านสะท้อนให้เห็นว่าตัวธุรกิจเนี่ยมีความพยายามในการที่จะ ส่งเสริมแล้วก็บริหารจัดการ การใช้ทรัพยากรเพื่อลดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย จากข้อมูลที่ท่านเห็นบนจอนะคะ ที่ท่านเห็นคำว่าตัวอย่างแนวปฏิบัติด้านสิ่งแวดล้อมนะคะซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด4เรื่องเนี่ยนะคะ4ด้านเนี่ยอันที่1ก็คือเรื่องของการใช้พลังงานนะคะ2การใช้น้ำ3การจัดการขยะของเสียและมลพิษ4การจัดการเพื่อลดปัญหาก๊าซเรือนกระจกเนี่ย ทั้ง4ประเด็นเนี่ยนะคะเป็นประเด็นที่สำคัญนะคะแล้วตลาดทรัพย์ก็ ดูแล้วว่าทั้ง4ประเด็นเนี่ย ไม่ว่าท่านจะประกอบธุรกิจใดก็ตามนะคะ4ประเด็นนี้ก็จะเป็นเราเรียกว่า common issue นะคะในการประกอบธุรกิจนะคะเป็นประเด็นด้านสิ่งแวดล้อมที่เป็น common ที่ทุก ธุรกิจเนี่ยจะต้อง เรียกว่าเกี่ยวข้องอยู่แล้วนะคะเราก็เลยยกตัวอย่างให้ท่านเห็นนะคะว่า ในการรายงานข้อมูลในส่วน นโยบายการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงแผนงานแล้วก็ ผลการดำเนินงานเนี่ยอยากให้ท่านรายงานข้อมูลใน4ด้านนี้นะคะ ทีนี้อันนี้เป็นตัวอย่างเรื่องของตัว แนวปฏิบัติการรายงานข้อมูลเรื่องของการใช้พลังงานนะคะตัวแผนงานรวมถึงผลการดำเนินงานในเรื่องของ การใช้พลังงานเนี่ยข้อมูลที่ท่านรายงานเนี่ยอยากให้ สะท้อนถึงการลดการพึ่งพาพลังงานนะคะหรือว่า ลดการใช้เชื้อเพลิงที่ใช้แล้วหมดไปนะคะแผนงานที่ท่านจะ รายงานข้อมูลนะคะ ท่านก็ควรจะรายงานเพื่อให้เห็นแผนงานในการบริหารและก็การใช้พลังงานให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ รวมถึงเรื่องของการ ความพยายามนะคะในการที่จะบริหารจัดการเพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นจากการใช้พลังงานด้วยนะคะ การที่เราจะกำหนดเรื่องแผนงานต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะอยากให้ตัวบริษัทเนี่ยดู กิจกรรม ที่มีการใช้พลังงานเนี่ยตลอดทั้งห่วงโซ่คุณค่าเลยนะคะหมายความว่าไม่อย่าไปดูเฉพาะอย่างเช่นเราดูเฉพาะเรื่องของ ช่วงของกิจกรรมในการผลิตอย่างเดียวเนี่ยมันไม่เพียงพอนะคะเพราะนั้นตัว คลิปที่ผ่านมาเนี่ยเราเรียนรู้และเรื่องของการคลี่ value chain นะคะเพราะฉะนั้นเวลาท่านกำหนดแผนงานในการที่จะจัดการด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยอยากให้ท่านกำหนดแผนงานโดยท่านดูตลอดกิจกรรม ทั้งห่วงโซ่คุณค่าของท่านนะคะว่าท่านจะมีกระบวนการในการลดใช้ไฟฟ้านะคะลดใช้พลังงานต่างๆได้อย่างไรบ้างนะคะอันนี้รวมไปถึงว่าถ้าเกิดบริษัทมีการใช้พลังงานทดแทนนะคะหรือว่าใช้พลังงานสะอาดต่างๆหรือว่ามีโครงการในการลดใช้พลังงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยท่านก็สามารถที่จะ เขียน รายงานข้อมูลต่างๆเหล่านี้ได้นะคะอันนี้รวมไปถึงผลการดำเนินงานนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะที่แต่ละทรัพย์ โชว์ให้ท่านดูนะคะว่าในการรายงานผลการดำเนินงานนะคะก็ควรจะรายงานเรื่องของ ปริมาณการใช้ไฟฟ้านะคะปริมาณการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงนะคะซึ่งอาจจะเป็นลักษณะของ การรวบรวมข้อมูลการใช้งานในตลอดทั้งปีนะคะหรือว่าจะเป็นการรายงานในลักษณะของการใช้ปริมาณการใช้ไฟฟ้าการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงที่เป็นต่อหน่วยการผลิตหรือว่าจำนวนพนักงานนะคะอันนี้ก็อาจจะ เรียกว่าเป็นการรายงานข้อมูลที่เน้นเพื่อให้เห็นประสิทธิภาพหรือว่าประสิทธิผลในการ ใช้พลังงานต่างๆนะคะอันนี้รวมถึงท่านสามารถที่จะรายงานการใช้พลังงานทดแทนนะคะถ้าเกิดบริษัทมี โครงการมีกระบวนการในการใช้พลังงานเพื่อมา ทดแทนการใช้พลังงานหลักนะคะรวมถึงว่าถ้าบริษัทมี การดำเนินงานในส่วนที่เกี่ยวข้องในเชิงของเงินลงทุนนะคะในการ ลงทุนในโครงการต่างๆเนี่ยท่านก็สามารถที่จะรายงานจำนวนเงินลงทุนในโครงการหรือว่า ในธุรกิจพลังงานต่างๆที่ท่านดำเนินงานได้นะคะอันนี้ก็จะเป็น แผนงานและผลดำเนินงานในเรื่องของการใช้พลังงานนะคะ สำหรับตัวแนวปฏิบัติการรายงานในเรื่องของการใช้น้ำนะคะ อันนี้ก็อยากจะเน้นย้ำว่าข้อมูลที่แสดงนะคะก็ควรที่จะต้องแสดง ความพยายามในการที่จะลดการใช้น้ำนะคะลดความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นจากปัญหาของการขาดแคลนน้ำที่มีคุณภาพนะคะเพราะฉะนั้น ตัวแผนงานที่จะ เปิดเผยให้ผู้ใช้ข้อมูลทราบเนี่ยก็ควรจะแสดงให้เห็นถึง การบริหารจัดการการใช้น้ำที่ทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ รวมถึงความพยายามในการที่จะลดผลกระทบที่เกิดขึ้นกับสิ่งแวดล้อมนะคะและที่สำคัญนะคะอยากให้ท่าน แสดงข้อมูลแผนงานที่ ท่านได้ทำโดยคำนึงถึงประโยชน์ของชุมชนสังคมนะคะที่มี ต้องเรียกว่ามีการใช้น้ำร่วมกันด้วยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยท่านก็สามารถที่จะแสดงแผนงานที่เกี่ยวข้องกับการบริหารบำบัดน้ำเสียอย่างมีประสิทธิภาพนะคะหรือว่าการนำน้ำ กลับมาใช้ใหม่นะคะอันนี้ก็จะแสดง ผลที่แสดงเนี่ยนะคะควรจะแสดงทั้งในเชิงของปริมาณและคุณภาพด้วยเช่นกันนะคะอันนี้ก็จะคล้ายๆกับ ตัวการแสดงผลของการใช้พลังงานนะคะว่า ในกระบวนการในการที่จะรายงานผลเนี่ย โครงการหรือการทำงานต่างๆก็อยากให้ท่านได้พิจารณา การดำเนินกิจการใช้น้ำเนี่ยตลอดทั้งกิจกรรมของธุรกิจนะคะ ส่วนผลดำเนินงานก็เช่นกันนะคะท่านก็สามารถที่จะรายงานเรื่องของปริมาณการใช้น้ำนะคะ ว่าใช้ไปเท่าไหร่ในตลอดทั้งปีนะคะปริมาณการใช้น้ำปริมาณของน้ำที่ทิ้งนะคะรวมถึงปริมาณการนำ น้ำกลับมาใช้ใหม่นะคะ แล้วก็ปริมาณการใช้น้ำต่อหน่วยการผลิตแล้วก็จำนวนพนักงานนะคะเพื่อแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพประสิทธิผลในการดำเนินงานต่างๆของท่านด้วยเช่นกันนะคะ สำหรับอันต่อไปเป็นแนวปฏิบัติการรายงานเรื่องของการจัดการขยะของเสียและมลพิษนะคะ ในส่วน หัวข้อนี้เองเนี่ยนะคะอยากจะแยกออกมาเป็น2ส่วนนะคะเรื่องของ การจัดการเรื่องของตัวขยะของเสียนะคะอีกอันหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการจัดการเรื่องของมลพิษนะคะ ตัวข้อมูลที่แสดงเนี่ยก็ควรแสดงให้เห็นถึงความพยายามของตัวบริษัทในการที่จะลดผลกระทบนะคะเชิงลบจาก กระบวนการดำเนินธุรกิจนะคะที่ตัวธุรกิจเนี่ยอาจจะไปสร้างความเดือดร้อนให้กับชุมชนได้นะคะ เวลาท่านรายงานแผนงานผลดำเนินงานนะคะก็อย่างที่เรียนนะคะให้แยกออกไปเป็น2ส่วนนะคะส่วนที่1เนี่ยก็คือแผนงานในเรื่องของการลดปริมาณขยะและของเสียนะคะท่านก็ดูว่า ท่านมีแผนงานในการที่จะลดขยะนะคะลด ของเสียในกระบวนการธุรกิจอย่างไรบ้างนะคะซึ่งในกระบวนการนี้ท่านสามารถที่จะรายงานว่าตั้งแต่ต้นทางเลยนะคะตั้งแต่ตอนที่จัดซื้อจัดหาเข้ามาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ตัววัตถุดิบที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะหรือว่า มีเรื่องแผนงานในการที่จะจัดการเรื่องของการนำขยะเอาของเสียกลับมาใช้ใหม่นะคะกลับมารีไซเคิลนะคะอันนี้ก็จะเป็นแผนงานในการ ลดปริมาณขยะและของเสียนะคะ ผลดำเนินงานก็เช่นกันนะคะท่านก็รายงานปริมาณขยะหรือของเสียนะคะแล้วก็ปริมาณในการที่จะนำขยะหรือของเสียกลับมาใช้ใหม่นะคะ ในส่วนที่ข้อมูลส่วนที่2นะคะบริษัทก็รายงานตัวแผนงานกับผลดำเนินงานในการที่จะ ลดปริมาณมลพิษที่เกิดขึ้นนะคะ ท่านก็รายงานแผนงานในการที่ท่านจะ มีการติดตามตรวจวัดแล้วก็ควบคุมนะคะการปล่อยมลพิษนะคะซึ่งต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องรวมถึงตัวโครงการ ต่างๆที่บริษัทได้ดำเนินการเพื่อลดการปล่อยมลพิษที่เกิดขึ้นจากกระบวนการดำเนินธุรกิจนะคะอันนี้ก็ รวมไปถึงผลการดำเนินงานด้วยเช่นกันนะคะ ท่านก็ต้องรายงานว่า ปริมาณหรือก็ค่าการปล่อยตัวมลพิษเนี่ย มีค่าเท่าไหร่นะคะซึ่งอันนี้อยากจะแนะนำนิดนึงว่า ถ้าจะให้ดีเนี่ยเวลารายงานตัวปริมาณการปล่อยตัวมลพิษเนี่ยท่านควร เทียบกับ ค่ามาตรฐานที่กำหนดไว้ด้วยนะคะว่าบริษัทได้ สามารถดำเนินการได้ดีกว่าหรือว่ายังไม่สามารถดำเนินการได้นะคะเมื่อเทียบกับค่ามาตรฐาน ที่กำหนดนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของแนวปฏิบัติการรายงานในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเพื่อลดปัญหา ก๊าซเรือนกระจกนะคะข้อมูลที่แสดงเนี่ยควรแสดงให้เห็นถึงการจัดการธุรกิจนะคะที่ช่วยบรรเทาปัญหาโลกร้อนและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะ ตัวแผนงานและผลการดำเนินงานนะคะตัวแผนงาน ก็ต้องแสดงให้เห็นเรื่องของการ ความพยายามในการที่จะลดปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่เกิดขึ้นนะคะ ท่านอาจจะ ระบุเรื่องของแผนงานในการที่จะควบคุมนะคะหรือว่าลดปริมาณก๊าซเรือนกระจกในกระบวนการดำเนินธุรกิจนะคะรวมถึงเรื่องของ แผนงานในการที่จะต้องติดตามแล้วก็รายงาน ปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะซึ่งต้องทำอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกันนะคะอันนี้รวมไปถึงผลการดำเนินงานนะคะ อย่างในสไลด์เนี่ยจะยกตัวอย่างให้ท่านว่า ท่านควรที่จะต้องรายงานการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะ ในขอบเขตที่ 1 และขอบเขตที่2นะคะขอบเขตที่ 1 ก็คือ รายงานเรื่องของการใช้พลังงาน ที่เกิด การใช้พลังงานนะคะรวมถึงการใช้เรื่องสารที่ก่อให้เกิดความเย็นนะคะรวมถึงพลังงานที่เกิดจากเชื้อเพลิงนะคะ แล้วก็ในสโคปที่2นะคะในขอบเขตที่2ก็คือปริมาณ การใช้พลังงานไฟฟ้าหรือว่าพลังงานความร้อนนะคะแล้วก็ การรายงานผลอีกอันหนึ่งก็คืออยากให้บริษัทได้ แสดงข้อมูลผลรวมของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั้ง2ขอบเขตรวมกันนะคะ แล้วก็รวมถึงปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่อหน่วยการผลิต นะคะหรือว่าอาจจะต่อหน่วย จำนวนพนักงานก็ได้อันนี้เช่นกันเหมือนกับที่ผ่านมานะคะเพราะว่าการรายงานในลักษณะนี้มันจะสะท้อนให้เห็นถึง ประสิทธิภาพของการจัดการในด้านต่างๆนั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ยในกระบวนการที่จะรายงานเรื่องของปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยก็ต้องเรียนว่าเนื่องจากว่ามันมี วิธีการคำนวณที่ต้องเอาเรื่องของค่า emission factor เนี่ยมาคำนวณให้ถูกต้องนะคะมันอาจจะต้องมี เรียกว่า มันมีความซับซ้อนอยู่นิดหนึ่งเพราะฉะนั้นสำนักงานกลต.ก็ อยากให้ท่านมีกระบวนการในการที่จะมีการทวนสอบข้อมูลนะคะ ท่านจะต้องมีการรายงานเรื่องของหน่วยงานภายนอกที่เป็นผู้ทวนสอบแล้วก็รับรองความถูกต้องของข้อมูลด้วยนะคะ ทั้งนี้ก็เป็นไปตามที่ทางสำนักงานกลต.เป็นผู้กำหนดนะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะสรุปตรงนี้นิดหนึ่งนะคะว่า ในการจัดการเรื่องของข้อมูลการรายงานด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะคะนอกเหนือจากการรายงานในทั้ง4ด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นการใช้พลังงานการใช้น้ำนะคะการจัดการขยะของเสียและมลพิษรวมถึงการจัดการเพื่อลดปัญหาก๊าซเรือนกระจกเนี่ยอยากให้ ท่านรายงานนะกรณีที่ถ้ามีนะคะถ้ามีกรณีพิพาทด้านสิ่งแวดล้อมนะคะไม่ว่าจะอยู่ใน ระหว่างของการตรวจสอบหรือว่า อยู่ในกรณีที่ถ้าบริษัทโดนกล่าวโทษนะคะหรือว่า บริษัทมีประเด็นด้านการละเมิดกฎหมายหรือข้อบังคับด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยท่านก็สามารถ ที่จะรายงาน แนวทางที่ท่านได้ดำเนินการเพื่อจะจัดการ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะหรือว่า กรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยอยู่ใน เรียกว่าอยู่ในสถานการณ์ใดหรือว่าอยู่ใน สถานะใดนะคะอยากให้ท่านได้รายงานให้ stakeholder ท่านทราบด้วยเช่นกันนะคะ อันนี้เป็น template ที่จะซับได้ เตรียมให้ท่านดูนะคะว่า เวลารายงานเรื่องของการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ หลักๆสำคัญท่านก็รายงาน4หัวข้อหลักๆนั่นก็คือเรื่องของนโยบายการจัดการด้านสิ่งแวดล้อม นะคะ เรื่องของเป้าหมายการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมเรื่องของแนวปฏิบัติแล้วก็ผลการดำเนินงานนะคะทีนี้เวลารายงานเนี่ยนะคะ ตัวนโยบายเนี่ยท่านไม่จำเป็นเช่นกันนะคะคือ ตัว One Report เนี่ยท่านไม่จำเป็นต้องเอาตัวนโยบายฉบับเต็มมารายงานนะคะท่านสามารถที่จะ สรุปสาระสำคัญแล้วก็มารายงานใน One Report นะคะ ในตัวข้อมูลใน One Report ท่านก็ชี้ไปนะคะว่าตัวรายงานฉบับเต็มตัวนโยบายฉบับเต็มเนี่ยท่านไปวางไว้บนเว็บไซต์หรือว่าอยู่ที่ไหนบ้างนะคะแล้วก็ในส่วนของแนวปฏิบัติการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะคะก็อยากจะเน้นย้ำนะคะว่า ท่านได้มีการ พิจารณาเรื่องของแผนงานหรือการดำเนินงานต่างๆที่ท่านได้ดูตลอดทั้งห่วงโซ่คุณค่าแล้วด้วยเช่นกันนะคะอันนี้คือหัวใจสำคัญนะคะ ในส่วนด้านขวามือนะคะที่เป็น2กล่องที่ท่านเห็นคำว่าตัวอย่างการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อมกับเป้าหมายแผนงานผลดำเนินงานแล้วก็เปรียบเทียบผลลัพธ์3ปีย้อนหลังเนี่ยอันนี้คือในกรณีที่ อยากให้ท่าน ลงรายละเอียดลงไปอีกนิดนึงนะคะว่าในการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อม ทั้ง4ด้านที่ได้พูดก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะท่านมีเป้าหมายแผนงานในการจัดการอย่างไรและผลการดำเนินงานเป็นอย่างไรนะคะแล้วที่สำคัญนะคะในส่วนของผลการดำเนินงานนะคะ อยากจะให้ท่านรายงาน ข้อมูลย้อนหลัง3ปีถ้ามีนะคะเพราะว่าจะได้เห็นทิศทางนะคะผู้ใช้ข้อมูลจะได้เห็น ทิศทางการดำเนินงานของตัว บริษัทนะคะว่ามีการดำเนินงานในเรื่องนี้มีประสิทธิภาพนะคะมี การจัดการได้ดีอย่างไรนะคะ ตัวอย่างที่ให้ไปทั้ง4ด้านนะคะ สำหรับบางบริษัทอาจจะมองว่าอยากจะรายงานข้อมูลอื่นๆนะคะเพราะบริษัทมีการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อมอื่นๆท่านก็สามารถรายงานได้นะคะเพราะว่าการยกตัวอย่างทั้ง4ด้านคือพลังงาน น้ำการจัดการขยะของเสียมลพิษรวมถึงเรื่องของก๊าซเรือนกระจกเนี่ยเป็น common issue นะคะคือหมายความว่าเป็น หัวข้อขั้นต้นนะคะที่คิดว่าในแต่ละธุรกิจเนี่ยจะต้อง มีการดำเนินงานในด้านนี้อยู่แล้วนะคะก็อยากให้ท่านได้รายงาน4หัวข้อนี้นะคะแล้วก็อาจจะบวกเพิ่มนะคะหัวข้อที่ การดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อมที่ท่านคิดว่าบริษัทได้ดำเนินการนะคะท่านก็สามารถรายงานได้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะของ บริษัทนะคะท่านจะเห็นว่าบริษัทนี้เนี่ยมีการรายงานข้อมูล นโยบายการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมนะคะซึ่งเขาใช้วิธีการสรุปนะคะสรุปหัวใจสำคัญออกมานะคะว่าบริษัทมีนโยบายอย่างไรนะคะแล้วแนวปฏิบัติในการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะท่านจะเห็นว่าบริษัทได้วางเลยนะคะว่า value chain ของบริษัทมีอะไรบ้างนะคะแล้วในแต่ละขั้นตอนเนี่ยได้มีกระบวนการได้มีแนวปฏิบัติในการที่จัดการสิ่งแวดล้อมในแต่ละ กิจกรรมของ ห่วงโซ่คุณค่าอย่างไรนะคะ สำหรับอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะว่าในการจัดการของเสียเนี่ยนะคะจะเห็นว่าบริษัทก็ได้กำหนดนโยบายแล้วก็เป้าหมายย่อยในการจัดการเรื่องของเสีย นะคะขณะเดียวกันก็ได้รายงานเรื่องของแผนงานนะคะแนวทางการบริหารจัดการต่างๆว่าบริษัทได้มีกระบวนการดำเนินการอย่างไรรวมถึงผลลัพธ์นะคะว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะในปีที่รายงานเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อันนี้ก็อย่างที่ได้เรียนไปเบื้องต้นนะคะถ้าท่านมี ข้อมูลผลลัพธ์ที่สามารถที่จะ เปรียบเทียบย้อนหลังได้3ปีนะคะก็จะดียิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่เราได้รวบรวมมานะคะท่านก็ สแกน QR code ไปดูต่อได้เลยนะคะว่าตัวอย่างของการเปิดเผยข้อมูลด้านสิ่งแวดล้อมนะคะจากทั้ง9บริษัทเนี่ย เขาได้เปิดเผยในลักษณะใดบ้างนะคะเราพยายามดูให้ ตัวธุรกิจมีความหลากหลายด้วยนะคะแล้วก็ท่านก็จะได้เห็นตัวอย่างว่าเวลารายงานเรื่องข้อมูลด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ย แต่ละธุรกิจมีประเด็นการรายงานในด้านใดนะคะในรูปแบบใดนะคะอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ที่ทำให้ท่าน ทราบกระบวนการวิธีการรายงานค่ะ อันนี้ก็จะจบ ในหัวข้อที่ 2.2 นะคะการจัดการด้านความยั่งยืนในมิติสิ่งแวดล้อมค่ะค่ะก็ขออนุญาตสรุปนิดนึงนะคะว่า ในการที่ท่านจะรายงานข้อมูลที่เกี่ยวกับเรื่องของการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมนะคะในหัวข้อนี้เนี่ยท่านก็ต้องรายงานในเรื่องของนโยบายนะคะแนวปฏิบัตินะคะรวมถึงแผนดำเนินงานแล้วก็ ตัวผลลัพธ์การดำเนินงานนะคะอยากจะเน้นย้ำว่าตัวอย่างที่ตลาดทรัพย์ได้เตรียมให้ท่านเห็นนะคะใน คลิปนี้เนี่ยนะคะ ทั้ง4หัวข้อนะคะก็คือเรื่องของการลดการใช้พลังงานนะคะการใช้น้ำนะคะการจัดการขยะของเสียและมลพิษนะคะรวมถึงเรื่องของการจัดการเพื่อลดปัญหาก๊าซเรือนกระจกเนี่ย เป็นหัวข้อที่ตลาดทรัพย์ยกตัวอย่างขึ้นมานะคะแต่จริงๆแล้วตัวอย่างที่ยกขึ้นมาเนี่ยเราก็เห็นว่าในการดำเนินธุรกิจโดยปกติเนี่ยจะต้องเกี่ยวข้องทั้ง4ประเด็นสำคัญนี้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นอยากจะสนับสนุนให้บริษัทได้รายงานข้อมูลทั้ง4หัวข้อนี้นะคะแล้วสำหรับบริษัทที่มีประเด็นด้านสิ่งแวดล้อมอื่นๆนะคะท่านก็สามารถรายงานได้ด้วยเช่นกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ท่านลองไป พิจารณาดูนะคะลองไปฝึกฝนดูนะคะแล้วเดี๋ยวเราไป พบกันที่ในคลิปหน้าเป็นมิติด้านสังคมค่ะ